สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มีฟอง แชแนล นะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมกำลังจะนอนเลยนะครับทุกคนแต่ว่ามีเพื่อนในกลุ่มFacebook นะฮะได้แชร์กันว่ามีรหัสเน็ตฟรีของ TrueMove ที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แถมเป็นเน็ตฟรีที่ ค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะฮะ เพราะว่าเขาให้มาถึง4 GB แล้วก็ให้ระยะเวลาในการใช้งานคือ 1 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ผมบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะว่าผมเนี่ยยังไม่สามารถทดสอบให้ได้นะตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมยังติดรหัสโปรตัวเก่านะครับ ที่มันยังคงค้างอยู่นะฮะทุกคนนี่นะฮะ เนี่ยนะโปรไอโซเชียลเนี่ยนะครับเนี่ยมันยังคงค้างอยู่ยังไม่สามารถที่จะทดสอบได้นะครับ ทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับผมจะเอามาเพื่อนๆดูก่อนนะครับ เพราะว่าอยากอัปเดตให้ดูก่อนใครว่าถ้ามีรหัสเน็ตใหม่มา ผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนจริง ๆ นะครับโอเคนะฮะ รหัสแรกนะครับคือดอกจัน878ดอกจัน2ดอกจัน1สี่เหลี่ยมนะครับ มันโคตรจะแปลกตาเลยนะเพื่อนๆ ผมก็ไม่เคยเห็นว่าเน็ตของ TrueMove นะครับ มันจะขึ้นต้นด้วยรหัสนี้นะเน็ตฟรีนะ ก็เลยไม่มั่นใจว่ามันจะสามารถใช้งานได้จริงไหมนะสำหรับใครที่อยากลองผมทดสอบนะฮะเดี๋ยววันเสาร์ผมจะทำการทดสอบให้นะครับ ว่ารหัสนี้สามารถใช้ได้จริงไหม แต่ถ้ามันใช้ได้จริงนะมันจะใช้ได้ถึง4 GB นะฮะและระยะเวลาใช้งานถึง 30 วันกันเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนก็ถือว่าใช้กันแบบคุ้มๆไปเลยนะครับเนี่ยนะฮะส่วนเงื่อนไขในการใช้งานของมันเนี่ยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะบอกให้หลังจากที่ผมบอกรหัสที่ 2 ไปแล้วนะครับ มารหัสที่ 2 ครับ วันนี้ที่เจอมาก็คือดอกจัน878ดอกจัน83883สี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งก็หน้าตาแปลกประหลาดเหมือนกันนะ ไม่ค่อยเห็นเน็ตของ TrueMove นะฮะที่ขึ้นต้นรหัสด้วย 878 นะ แล้วก็มีรหัสเน็ตฟรีแบบ 5 ตัวข้างหลังแบบนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นถ้ามัน ได้จริงๆเนี่ยก็ถือว่าผมต้องจดบันทึกสถิติใหม่นะว่ามันได้นะฮะแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็คือมันก็ดูจากรูปทรงแล้วมันไม่น่าจะได้นะฮะ แต่ว่าใครที่อยากจะลองสมัครนะครับ เพื่อนๆในกลุ่มผมเนี่ยเขามีเงื่อนไขแบบว่าบอกมาคร่าวๆให้ฟังนะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ย ก็ไม่กล้าฟันธงนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับเขาบอกเงื่อนไขมาแบบนี้ครับ คือซิมของคุณเนี่ย จะต้องมีอายุการใช้งานนะฮะมากกว่า 3 เดือน แล้วคุณจะต้องมีการเติมเงินในซิมเนี่ยนะฮะยอดสะสมมากกว่า 300 บาทนั่นก็หมายความว่าที่ผ่านมาคุณต้องเคยใช้ซิมมากกว่า 300 บาทนะฮะ แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ คุณจะต้อง เป็นซิมระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับ แล้วก็ลองกดดู เมื่อลองกดดูเนี่ยมันจะมีข้อความเข้ามานะครับ แล้วให้คุณทำตามข้อความที่เขาส่งกลับมาให้คุณนะครับ มันจะมีรหัสบอกนู่นนี่นั่นนะครับ คุณก็กดตามไปนะฮะแล้วมันจะได้เน็ตฟรีมานะครับ ทุกคนซึ่งก็เป็นกระบวนการที่ไม่แปลกนะไอ้ที่แบบกดตามข้อความแล้วได้เน็ตฟรีนี่คือไม่แปลกนะครับ ทุกคนมันเคยมีมาก่อนนะฮะแต่ว่าไอ้รหัสเน็ตเนี่ยคือมันแปลกเหมือนกันนะครับ ตามความเห็นส่วนตัวถ้าเพื่อนๆอยากจะทดสอบนะครับ ก็สามารถทดสอบได้ แต่ซิมต้องไม่มีเงินนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะรอดูก่อนดีกว่า ให้ผมเป็นคนโดนทดสอบก่อนก็เดี๋ยววันเสาร์นะครับ เจอกันนะฮะทั้ง2รหัสนี้ผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่ามันใช้ได้จริงไหมหรือว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้างที่ทำให้2รหัสนี้สามารถใช้งานได้นะครับผมโอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mefong Channel นะครับ จะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมกดติดตามให้เรานะครับผมสวัสดีครับ